<coughs> ไปดูคลิปนี้มาแล้วก็ของคนคนนี้ทำคลิปมา ผมโอเคเลยนะ ผมคนรัก นายกทักษิณตัวจริงเสียงจริง 100% รักตลอดชีพครับผม ผมให้อภัยคุณครับผม ที่คุณเคยลงไปเป่านกหวีด แบบผิดมา เข้าใจผิด จากไอ้คนนำที่มันทำให้คิดผิดได้ อันนี้ผม ขอชื่นชมนะคุณยังตาสว่างมองเห็น ครับผมอันนี้ผมขอชื่นชมครับผม ชื่นชมด้วยหัวใจเลยครับผมอย่างลูกผู้ชายเลยนะ สำหรับผม โอเคครับผมให้อภัยครับผม คนเราหลงผิดกันได้คิดผิดกันได้ครับผม ผมบอกแล้วไงมันไม่มีจริงนายกคนไหนที่ดีเหมือนอดีตนายกทักษิณมันไม่มีหรอกครับผมมันหาไม่ได้ผู้นำคนไหนที่ดีเหมือนอดีตนายกทักษิณมันก็หาไม่ได้ในประเทศไทย นายกทักษิณทำอะไรเขาทำเพื่อประชาชนโดยแท้จริงครับผม เขาไม่ได้ทำเพื่อความส่วนตัวเลยเขาทำเพื่อประชาชนโดยแท้จริง ที่จริงเขารวยตั้งหมื่นล้านแสนล้านแล้วเขาจำเป็นไหมจะต้องมาเล่นการเมืองไม่จำเป็นก็ได้ อยู่เฉยๆอยู่บ้านเฉยก็พอแล้วแต่นี่เขายอมโดดลงมายอมเจ็บยอมทุกข์ทรมานทุกอย่าง ยอมให้บุคคลเห็นต่างว่าท่านดูถูกท่าน แต่สำหรับผมนะไม่มีทางหัวใจดวงนี้ มีแต่คำว่า นายกทักษิณเท่านั้นที่ดีที่สุดในประเทศไทย และเป็นผู้นำที่ดีที่สุด ในใจของผมตลอดมาครับผมผมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผมก็มีสมอง ผมก็มีความคิด ทำไมผมถึงว่าดี คนดีผมก็ชื่นชม ความดีผมก็ชื่นชมครับผม ไม่ใช่ผมหลับหูหลับตาพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ถึงบอกว่านายกตั้งกี่คนมาแล้ว30 กว่าคนแล้ว มีไหมคนที่จะแบบว่าที่มีความดีเท่าอดีตนายกทักษิณมันไม่มีครับผม ที่ทำงานเก่งเหมือนอดีตนายกทักษิณมันก็ไม่มีครับผม ที่ทำให้บ้านเมืองเจริญเติบโต ประชาธิปไตยเบ่งบานสวยงามเท่าอดีตนายกทักษิณมีไหมมันก็ไม่มีครับผม ผมถึงบอกว่าผมถึง รักท่านเชียร์ท่านตลอดชีวิตของผมที่มีอยู่ ที่ผมเหลืออยู่ทุกวันนี้ตอนนี้ผม50นิดๆละ อีกไม่นานผมก็คงจะ ดูความสวยงามตรงนี้ไม่ได้อีกนานละ ผมก็รักอดีตนายกทักษิณและรักท่าน แล้วตอนนี้ก็รักตระกูลท่าน รัก พรรคของท่านจะตั้งพรรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งอะไรขึ้นมาผมก็รักอดีตนายกทักษิณแล้วผมก็จะเลือกอยู่พรรคเดียวพรรคอดีตนายกทักษิณเท่านั้นพรรคอื่นผมไม่ได้สนใจ แล้วคุณเป็นอดีตกปปส.คุณออกมาพูดวันนี้ผมชื่นชมนะ คุณเป็นลูกผู้ชาย กล้ายอมรับความจริงกล้าพูด เหมือนบางคนบางตัวเป็นอีแอบ ผิดแล้วไม่ยอมรับผิดไม่กล้าพูดไม่กล้ายอมรับผิด นี่ผมชื่นชมคุณแล้วก็ทนายวันชัยอีกคนหนึ่ง ทนายวันชัยนี่แกก่อนแกก็เป็นกปปสเก่ามาเหมือนกันไปไล่อดีตนายกทักษิณเหมือนกัน สุดท้ายแกก็กลับใจได้แกก็มาเป็นคนบอกว่ามองเห็นแกมองเห็นความจริงสัจธรรมแห่งความจริง แกไม่ได้พูดมโนไม่ได้พูดลอยๆลมๆนะทนายวันชัยสอนสิรินี่ผมบอกตรงผมชื่นชมเลยผมติดตามท่านทุกช่องทางเลย มีอะไรผมดูหมด ให้กำลังใจท่านผมรักบอกตรง แล้วคนอีกคนตอนนี้ถ้ามาพูดที่ว่าพูด การบ้านการเมืองถูกใจผม ก็มีตอนนี้ ท่านเรวัต กลิ่นเกษร อีกคนหนึ่งพูดถูกใจผมมากเลยผมบอกตรงผมฟังแล้ว มันสะใจมีความสุขมากๆเลย ที่ว่าที่เด่นที่สุดที่ว่าเป็นบุคคลธรรมดาของผมก็คือ โดง อัตชัยอนันตเมธคนนี้ พูดได้สุดยอดจริงๆเรื่องการเมืองการบ้านการเมือง แล้วก็อีกคนหนึ่งที่น่ารักมากๆตอนนี้กำลังมาแรงเหมือนกัน เค3ถุยนี่ แล้วคนที่พูดจาที่ว่า จัดจ้านฉะฉานที่สุด แขกคำกาโอ้โหผมโคตรสุดยอดเลยถูกใจครับผมก็ให้แนะนำแล้วกันช่องทางที่จะเข้าไปดูนี่บอกตรงนะ มีช่องทางอะไรช่องทางที่ยอมรับความจริงกันบ้าง ครับผมมันมีอะไรเกิดอะไรขึ้นในบ้านเราเมืองเราที่ผ่านมาครับผมครับ ตอนนี้คลิปนี้ขอชื่นชมนะ อดีตกปปสเก่าที่ออกมาพูดคำนี้ แล้วมาขอโทษอดีตนายกทักษิณ ผมชื่นชมครับผมคุณเป็นลูกผู้ชายกล้าพูดกล้ารับ อันนี้ผมให้อภัยคุณครับผม และต่อไปเรากับนายจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปครับผมสวัสดี